คำเตือน คลิปนี้สร้างมาเพื่อความสนุกสนาน ไม่ได้แนะนำให้เล่นการพนันหรือทำตาม เด็กที่ต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการชมคลิป สวัสดีครับ วันนี้ก็มากับช่องโรยโรยด้วยไฮโลนะครับ วันนี้ก็มากับ คอนเทนต์นะครับ เรื่องของ บิดแล้วบินบิดแล้วบินคืออะไรนะครับ โอเคนะครับ สมมุตินะครับ เอาว่าสมมุติก่อนนะ สมมุติว่ามีคนโต๊ด ต่ำ3แล้วก็เต็ง ต่ำอย่างนี้นะครับ เราการบิดก็คือบิดเข้าเอี่ยวนะครับ ภาษาเรียกนะครับ ต่ำเอี่ยวออกมากที่สุดถึง17รูปแบบก็จริงนะครับ แล้วต่ำออกได้ถึง28รูปแบบนะครับ ต่ำออกได้28รูปแบบนะครับ ต่ำ3ประมาณนะครับ12รูปแบบ โอเคนะครับ บิดแล้วบินเนี่ยมันเป็นการเล่นแบบเคี้ยวๆนะครับเขาเรียกว่าเล่นแบบเซียน มันจะได้ผลไหมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำให้ดู ว่าสิ่งที่ ทำแบบนี้ควรทำไหมนะครับ ก่อนอื่นนะครับ บิดและบินหมายความว่าก็คืออธิบายให้เข้าใจใหม่ๆ ก็คือว่าต่ำ3บิดเข้าเอี่ยว แล้วก็ เอาเต็งต่ำมากัก65นะครับ แล้วจะได้ หรือเปล่า คนยัดคนที่ทำจะได้ไหมจะได้เปรียบไหมนะครับ ให้มามีคนมาเขย่าให้ผมนะครับ แล้วผมจะเป็นผู้เล่นนะครับ ว่าการเล่นแบบนี้นะครับ มันจะได้หรือเสียนะครับ เรามาดูเรียนรู้ร่วมกันเลยนะครับ ท่านผู้ชมครับ มาเลยครับเปิดแรกก่อนครับ4ทรงเอี่ยวครับ ตั้งแบบทั่วไปนะครับ เอาขยับกล้องหน้าหน่อย มองกล้องมองไม่เห็น อีกนิดนึง นั่นแหละครับ โอเค สมมุติเต็งต่ำ1,000ต่ำ3 500โอเคเราไม่ต้องฟังเสียงอะไรนะครับ เราก็บิดแล้วก็บินนะครับ โอเค เปิดที่1ครับ เราจะทำสัก10เปิดเนาะ ลองดู C E L L C เอ้ย C C L นะครับ C C L ก็คือ เรามาคิดตังกันนะ ต่ำเอี่ยวเราได้1,500นะครับ ตัวนี้เราเสีย2,000นะครับ ก็คือลบ500นะครับ โอเค เปิด เหมือนเดิมครับ เปิดที่2ครับ เปิดแรกลบ500นะ อ่ะ 6 5เอ้ย6เอวเอวนะครับ6เอวเอวนี่ได้ 1,500 ตัวนี้เสีย 1,000 บวก500โอเค เท่ากับ2เปิดเราเจ้านะ ท่านที่ไปเล่นอาจจะไม่ได้เล่นทุกเปิดก็ได้นะครับ แต่ สมมุติอันนี้ผมมาสาธิตเรียนรู้ร่วมกันนะครับท่านผู้ชมเปิดที่3ครับ532เรามาดูตรงนี้นะครับ532ไฮไลท์ ตัวนี้เสีย 2,000 นะครับ ตัวนี้เสียอีก 1,000 นะครับ ก็เท่ากับเปิดนี้เสียไป 3,000 นะครับเห็นไหมครับโอเค เหมือนเดิมครับบิดและบินครับ เปิดที่4นะครับ ทีนี้ได้ 1,000 ครับได้ตัวกั๊ก56นะครับ644เนี่ยครับ ได้ 1,000 เท่ากับลบ 2,000 นะครับเล่นมา4เปิด เหมือนเดิมครับ ลองดูครับ เนี่ย2 2 4 4 2 4 4 2นะครับก็คือเสียอีก 2,000 ก็เป็น 4,000 นะครับ เป็น 4,000 แล้วนะครับภายใน5เปิดนะครับ โอเคเปิดที่6ครับ เหมือนเดิมครับ บิดและบิน4 3เอียวนะครับ ตัวนี้ลบ ทั้งหมดนะครับ 2,500 นะครับลบอีก 2,500 ก็เป็นเดี๋ยว ก็เป็น เมื่อกี้ 4,000 นะครับก็เป็น อีก 2,500 ก็เป็น 6,500 นะครับ โอเค เราจะสรุปเลยนะครับ เราจะสรุปเลยนะครับการทำแบบนี้นะครับ เอา หน้ากว้างมาหน้าแคบนะครับเขาเรียกว่าเอาหน้ากว้างมาหน้าแคบนะครับ สิ่งที่ผมเคยพูดนะครับก็คือต่ำกว้างที่สุดถึง28รูปแบบ แล้วต่ำบางครั้งอาจจะไม่มีเอี่ยวนะครับ แล้วเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะครับผมก็สรุปได้เลยว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะครับ เพราะว่า หน้าบนนะครับ เบอร์5เบอร์6เนี่ยมันก็แคบนะครับเบอร์5ก็ออกได้แค่14รูปแบบนะครับ เบอร์6เนี่ยก็ออกได้ประมาณ21รูปแบบนะครับ แต่ต่ำเป็นไงครับ ออกได้28นะครับ กว้างนะครับแถม บิดตัว3ต่อไอ้4ต่อไปเข้าเหลือ3ต่อนะครับ ก็ เป็นหน้าที่ เอาหน้า ได้เยอะ ไปเสียน้อยนะครับก็คือเป็นไม่ควรทำนะครับท่านผู้ชม อันนี้ผมก็มา ออกคอนเทนต์เพื่อเรียนรู้ร่วมกันกับท่านผู้ชมนะครับให้ท่านผู้ชมได้ดูว่าสิ่งที่ทำแบบนี้นะครับ อย่าหาทำเลยนะครับ ไม่ดีแน่นอนครับ ขอบคุณมากนะครับฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับช่องรวยรวยด้วยไฮโลนะครับ มีสาระดีๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมแน่นอนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ